ต่อไปนะคะเรามาดูหน้าที่ สามสิบหก นะคะ แบบฝึกหัด เก้าจุดเก้า นะคะ การสร้างแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสีตามตัวอย่างเลยนะคะ เขาให้รูปรถมานะคะ รถคันแรกก็จะเป็นสีฟ้า แดง ฟ้า แดง ฟ้า แดง ฟ้า แดงอ่ะทีนี้นักเรียนจะมาลงมือทำเองนะคะ โดยให้ระบายสีเหมือนตามตัวอย่างเลยนะคะ คันแรกก็เป็นสีฟ้า แดง ฟ้า แดง ฟ้า แดง ฟ้า แดงนะคะ ต่อไปเป็นรูปวงรีนะคะ สีแรกคือสีเขียว แดง เขียว แดง เขียว แดง เขียว และแดงนะคะ ด้านล่างนักเรียนก็ระบายสีตามด้านบนเลยนะคะ เรามาดูข้อสองนะคะ สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสีตามจินตนาการค่ะ นักเรียนชอบรูปอะไรที่เรียนมา บางคนอาจจะชอบสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม วงรีนะคะ ก็สามารถวาดได้นะคะ จะวาดสี่เหลี่ยม สีแดง สี่เหลี่ยม สีเขียว แดงเขียวสลับกันไปนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เรามาต่อไปนะคะ ข้อสาม สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่างตามตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเขาจะให้ขวดแก้ว ขวดแก้ว ขวดแก้ว ขวด และแก้ว นักเรียนจะสังเกตนะคะว่ารูปร่างจะไม่เหมือนกันนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยม สีเหลืองให้นักเรียนวาดตามด้านบนเลยนะคะ ส่วนแถวต่อไปนะคะ ก็จะเขาก็กำหนดมาให้เป็นสี่เหลี่ยม วงรี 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 สังเกตว่าเขาจะให้รูปร่างไม่เหมือนกันนะคะ เขาให้สี่เหลี่ยมกับวงรีสลับกันไปสลับกันมานะคะ ก็นำมาวาดในด้านล่างเหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อสี่ สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่างตามจินตนาการนะคะ นักเรียนต้องวาดรูปร่างที่ไม่เหมือนกันนะคะ ดังตัวอย่างด้านบนนะคะ บางคนอาจจะวาดสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม แล้วแต่ชอบได้เลยนะคะ หรือจะเป็นหัวใจ ดาว หัวใจ ดาว แล้วแต่แต่ขอให้สลับกันและรูปร่างไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ หน้า สามสิบแปด ข้อห้า สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาดตามตัวอย่างนะคะ เรามาดูขนาดเป็นรูปวงกลมนะคะ วงแรกจะมีขนาดใหญ่ วงต่อไปเล็ก ใหญ่ เล็ก ใหญ่ และเล็กนะคะ สลับกันนะคะ นักเรียนก็วาดลงให้เหมือนด้านบนนะคะ ต่อไปก็เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ขึ้นต้นด้วยสามเหลี่ยมเล็ก ใหญ่ เล็ก ใหญ่ เล็ก ใหญ่ เล็ก ใหญ่นะคะ นักเรียนก็วาดลงในกรอบสี่เหลี่ยมเช่นกันนะคะ วาดรูปสามเหลี่ยมลงในกรอบสี่เหลี่ยมสีเหลืองนะคะ ต่อไปข้อหก สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาดตามจินตนาการ ขนาดนะคะ ก็จะเป็นใหญ่เล็กนะคะ เล็กกับใหญ่ สูงกับเตี้ยประมาณนี้นะคะ อ้วนกับผอม อะไรประมาณนี้นะคะ นักเรียนก็วาดอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมสูง สี่เหลี่ยมเตี้ย สี่เหลี่ยมสูง สี่เหลี่ยมเตี้ย หรือวงรีสูง วงรีเตี้ยแบบนี้นะคะ ให้วาดลงไปและระบายสีให้สวยงามนะคะ งานวันนี้ก็ง่ายๆนะคะ อาจจะหลายหน้าหน่อยนะคะ แต่คุณครูเชื่อว่านักเรียนสามารถทำได้และทำสวยแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ